พรรคประชาชนเมื่อวานนี้ เอาเท่าที่เป็นข่าวเนี่ย ก็ดูจะเป็นเพจดีกว่าน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเพจ
เป็นเพจ
เป็นภาพกราฟิก เป็นภาพกราฟิกสถิติผลการเลือกตั้งจังหวัดอุดรธานีของพรรคตั้งแต่ยังสมัยเป็นอนาคตใหม่ตอนปี หกสอง ใช่ไหมคะ
อืม
จนกระทั่งถึงครั้งล่าสุดที่เป็นพรรคประชาชนเนี่ยรวมทั้งหมด สี่ ครั้ง ก็ หกสอง หกสามหกหกหกเจ็ด
ก็ประมาณ เหมือนกับว่าแพ้แต่ไม่แพ้ อะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็กราฟเนี่ยมันจะมีเส้นสีแดงกับเส้นสีส้ม มันเปรียบเทียบระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคประชาชนนะคะ
อืม อืม
สิ่งที่พรรคประชาชนต้องการจะนำเสนอก็คือว่าสัดส่วนความนิยมของพรรคมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นตลอด ถ้าเทียบกับของพรรคเพื่อไทยคือมีขึ้นแล้วมีลง
อ๋อ
แล้วก็เลยเขียนข้อความว่าโตแล้วโตอยู่โตต่อ จากอนาคตใหม่ถึงพรรคประชาชน เราเติบโตไม่หยุดในอุดรธานี
นี่ไอ้อยู่แล้วอยู่อะไรดีมันมาจากคุณประยุทธ์นะ อาจจะตอนนั้นทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
ทำแล้วทำอยู่ ทำต่อ
อันนี้ว่ายังไงนะ
โตแล้วโตอยู่โตต่อ
อ๋อ
นี่ค่ะ แล้วก็บอกว่าแม้เราจะยังไม่สามารถชนะพรรคเพื่อไทยได้
แล้วยังไง
แต่ทุกการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลง
อืม
เราจะทำงานหนักขึ้นออกนโยบายที่ตรงใจตอบโจทย์ประชาชนให้มากขึ้น
อืม
เพื่อเอาชนะใจพี่น้องประชาชนอุดรธานีและประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
อืม
แล้วพบกันในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
นี่ อ่าถ้าผู้ชมจะเห็นภาพน้องไบร์ท หกสองคือการเลือกตั้งทั่วไปเลือกสส
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นพรรคเพื่อไทย
หกสามคือการเลือกตั้งอบจครั้งที่แล้ว
ค่ะ
หกหกคือการเลือกตั้งทั่วไป
เลือกตั้งทั่วไป
และหกเจ็ดก็หมายถึงเลือกอบจที่ผ่านมาสี่เลือกตั้ง
เลือกนายกอบจ
เมื่อปีหกสองครั้งนั้น พรรคเพื่อไทยแข่งกับพรรคอนาคตใหม่
สี่สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเพื่อไทยในขณะที่อนาคตใหม่เนี่ยมีเพียง สิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์
หกสามเป็นการเลือกอบเลือกอบจ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเพื่อไทย
ขยับขึ้นมาจาก สี่สิบ มาเป็น สี่สิบหกจุดเก้าสอง
แข่งกับคณะก้าวหน้า
คณะก้าวหน้าขยับมาจากอนาคตใหม่ สิบเจ็ดจุดเก้าสอง ใช่ไหมคะขยับมาเป็น ยี่สิบหกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์
พอเลือกตั้งหกหกเลือกตั้งใหญ่ปีที่แล้วพฤษภาคมวันที่สิบสี่
พรรคเพื่อไทยตกลงนะคะจาก สี่สิบหก มาเป็น สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์
ขณะที่พรรคส้มในนามพรรคก้าวไกล
ขยับขึ้นค่ะจากปี หกสาม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลายมาเป็น สามสิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
และเมื่อวานอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พรรคเพื่อไทยขยับขึ้นนะคะจาก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น ห้าสิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่ของพรรคประชาชนก็ขยับขึ้นมาเหมือนกันจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์
อ่ะแล้วแต่จะมองเลย ท่านผู้ชม มองแบบพรรค ประชาชน พรรคส้ม โตแล้วโตอยู่โตอีก
โตต่อ
โตไปเรื่อยๆอ่าไม่ล้มเหลว
อ่ะค่ะ
อย่างที่แถลงวันก่อนใช่ไหม
อืม
เลขาธิการพรรคคุณติ่ง
ค่ะ
สรายุทธ อ่า อีกฝากหนึ่งแบบเพื่อไทยก็คือเพื่อไทยก็ขึ้น อ่ะครั้งหลัง
ใช่แล้วก็ขึ้นสัดส่วนก็เยอะด้วยจาก สี่สิบเอ็ด ไปเป็น ห้าสิบ อะค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม
ค่ะ
มันก็แล้วแต่จะมอง เพื่อจะเยียวยาไม่ใช่เพื่อจะทำให้จิตใจของฝากสองฝั่งเนี่ยมีความฟู
ใจฟู
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะมันก็คนละมุมอย่างที่ว่า แต่ว่าการเลือกตั้งทั่วไปมันจะไม่ได้แข่งแบบคู่แบบนี้
อืม
เลือกตั้งทั่วไปเนี่ยมันจะมีพรรคอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
อ่าก็ต้องตามกันดู อย่างเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยมีพรรคไทยสร้างไทยมาแย่งสสเขตไปสองคนนะ
อ่าใช่อุดรธานีก็คือมีก้าวไกล
ถูกไหม ก้าวไกลได้คนเดียว
ก้าวไกลหนึ่งคนไทย
พรรคเพื่อไทยได้เจ็ดมั้ง
ใช่ ไทยสร้างไทยสอง แล้วก็ที่เหลือเป็นเพื่อไทยค่ะ
อ่านี่ อ่ะ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงเรื่องนี้ เอาเมื่อวานบรรดาก้าวไกลหายไปหมดเลยนะ
สงสัยนอนหลับ
ฮะ
เพราะว่าหนักหน่วงกันนะคะ ไม่ได้นอน
อืมอืมอืม อ้าวท่านผู้ชมคิดว่ายังไง คะแนนที่ว่านี้ แต่นี่คือหนึ่งสนามอย่างที่ผมบอกไป ไม่ต้องรอนาน เดือนหน้า อุบล
วันที่ ยี่สิบสอง ไหมคะ
อุบลราชธานี
ค่ะ
โอ้โห
อบจ.
แล้วก็ยืนยันแล้วว่าผมได้แหล่งข่าวมาบอกคุณทักษิณลง
คุณทักษิณจะไปอุบล
ไม่ใช่ลงจากบทบาทนะ
ลงพื้นที่
ลงไปหาเสียง
ค่ะ
ผู้ช่วยหาเสียง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามกันดู